สดีครับ ผมติ๊กเพลงกลาวนะครับ จากค่าย Home Run Music นะครับ ค่ายน้องใหม่นะ เราเอาคำว่า Home Run นะฮะ ที่ใช้ในกีฬาเบสบอลคำว่า Home กับคำว่า Run ก็คือการที่เราวิ่งไปทำตามความฝันจากบ้านนะครับ
Home run.
มีศิลปินไปแล้ว สาม ท่านด้วยกันนะครับ ก็จะมีคนแรกนะฮะก็เป็นน้องปุยเมฆนะครับ PUIMEKSTER นะครับ
นี่ข้างในเธอมีใครอยู่ไหม
คนต่อมานี่ก็จะเป็นน้อง RUBYTAN นะครับ
เพียงแค่เพราะในช่วงเวลาที่ผ่านพ้นช่างสวยงาม
ใครที่เคยฟังเพลงวังวนนะ ที่มียอดวิวเยอะมากเลยนะฮะ ตอนนี้เขาอยู่ในค่าย Home Run Music ด้วยนะครับ แล้วก็ได้ปล่อยเพลงไปแล้วด้วยนะครับ คนที่สามนะครับ ที่กำลังจะมีผลงานกับพวกเราชาว Home Run Music เร็วๆนี้นะครับ ก็น้องซินซินนะครับ
Home run.
ตอนนี้นะครับ Home Run Music นะครับ นอกจากที่เราจะมีศิลปิน สาม ท่านแล้วนะครับ เรากำลังจะมีศิลปินคนที่ สี่ ด้วย แต่ว่า Home Run Girl คนที่ สี่ เนี่ย ก็คืออาจจะเป็นคุณก็ได้ครับ เปิด AUDITION นะครับ Home Run Girl คนที่ สี่ นะครับ ใครที่สนใจที่อยากจะมาเป็นศิลปินในค่าย Home Run Music นะครับ ก็สามารถติดตามนะครับข่าวสารข้อมูลนะฮะ รวมถึงกติกาต่างๆ ในการที่จะใช้ในการ AUDITION ครั้งนี้ได้นะครับในเร็วๆนี้นะครับ แล้วก็หวังว่าจะได้มาเป็นอีกหนึ่งสมาชิกนะครับ มาเป็น Home Run Girl คนที่ สี่ ให้กับค่าย Home Run Music ของพวกเราเลยนะครับ
Home run.